นะครับสวัสดีครับวันนี้นะครับจากทาง Bajaj ลาดพร้าวนะครับเดี๋ยววันนี้อาจจะแปลกนิดนึงอันนี้ชื่อแนะนำตัวนี้ครับ
สวัสดีครับ ครับผมชื่อเล่นแล้วกันนะครับแต่เล่นชื่อพี่เด่นนะครับ
ครับ ชื่อเล่นครับผม ชื่อพี่เด่นนะครับพี่เด่นขี่เจ้า
ครับผม
Dominar 400 นะครับ
ครับ
คันนี้ เห็นของแต่งแล้วเดี๋ยวขอถามก่อนเลยว่าใส่อะไรไปบ้างดีกว่า
โอ้โหนี่
คอนเซปต์ของคันนี้
จริงๆนี่ต้องบอกเลยนะว่า
ครับ
นี่ผมใช้เวลาแบบคิดมากเลยนะครับใช้ลูกผสมทั้งนั้นเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้
ครับผม
นะครับ นะฮะ
ชิวอันนี้
ชิวนี่น่าจะเป็น
แปลงของอะไรอะครับ
Honda นะ Honda
ของ ครับ ตัว 500 CB
500นะฮะตัว 500 CBR CBX นะ
CB ตัว
นะฮะ
CB 500X
CB 500X นะครับ
ก็คือเป็นรถทรง touring
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับก็ยืมชิวเข้ามาแต่ว่าต้องมีตัวนี้ครับ
ต้องเปลี่ยนใหม่นะ
ต้องมีขาอะแดปเตอร์
ต้องมีขายึดนะครับแต่ว่าตัวนี้ใช้ของ
นะครับ
Bajaj ได้ตัวหน้า Bajaj
อ๋อคือเดิมตัว Dominar มันจะมีชิวเดิมอยู่
ครับใช่ฮะ
นะก็แค่ถอดชิวเดิมออกแล้วก็มีขาอะแดปเตอร์ตัวนี้ยึดขึ้นมา
เพราะ ฮะ แต่พอเราเดินทางไกลเราต้องใช้
เดินทางไกล
ให้มันสูงหน่อยนะฮะใช่ไหมครับ
ครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่เด่นลองคล่อมให้ผมดูหน่อยครับ
โอ้ครับ
ลองคล่อมนะครับ
ไม่รู้ขายกขึ้นหรือเปล่านะครับลองดูนะครับ
โอ้ยสบายครับพี่โอเค
นะขายกขึ้นมานะครับนะ
พอคล่อมไปนี่ข้างหลังนี่ติดกระเป๋านะครับเป็นกระเป๋ากันน้ำ
ครับ ครับ
นี่ให้เห็นนะครับว่าตำแหน่งสรีระ
ครับ
ของผู้ขับขี่ครับเวลาที่ติดชิวสูงไปแล้วลมเนี่ยปกติชิวเดิมเนี่ยมันจะอยู่ต่ำแค่นี้ นะครับอยู่เตี้ย
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
ทำให้พอเวลาขี่เร็วๆออก touring เนี่ยขี่ทางไกลเนี่ยมันจะลมมันจะปะทะตรงช่วงตัวตรงอกใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
แต่พอมาติดชิววันนี้นะครับก็คันนี้พ้นช่วงตัว
ใช่ครับ ครับ
นะครับก็เป็นหน้าที่ของหัวของหมวกนะครับ aero แล้วขี่ไปกี่โลแล้วครับคันนี้
อืม อ๋อนี่เข้าไป
นะครับ
สามรู้สึกจะ300 370 400 ได้ไหม
เดี๋ยวขออนุญา
ได้เลยครับ
ตบิดกุญแจนะครับ
แล้วประมาณทัก
ให้เห็นว่า
340ได้ไหมฮะ
310อันนี้จะมีไมล์ด้านล่างนะครับ
นะครับ ครับ
340โลวิ่ง340โล
ครับ
อันนี้คือเตรียมตัว ไปเที่ยวไหนครับพี่
จะไป ที่ภาคใต้นะครับนราธิวาสปัตตานียะลา
ขับ
แล้วอะไรนะครับ
ไปถึงเบตงเลยป่ะครับ
4 จังหวัดภาคใต้เลยครับ เบตงครับ
อ๋อไปเบตงด้วย
ไป 7 วันนะครับแล้วก็ ไปกับพวก เยอรมันกับพวกชาวพวกญี่ปุ่นพวก V-Strom กับ BM นะฮะ
ก็คือขี่ไปกับพวกกลุ่ม650ตัวพัน
พันกว่านะครับมี Bajaj เราคันเดียวเลยครับ
นะครับ คันเดียวเลยนะครับอ๋ออันนี้ซึ่งเป็นเพื่อนรู้จักกันมานานแล้วใช่ไหมครับ
นะครับผมฮะ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเค
นะฮะ
ทีนี้เมื่อกี้เราดูชิวไปแล้วแหมมีกล้องหน้า GoPro ติดไว้ด้วยการ์ดแฮนด์นี้อันนี้ก็
ครับ การแทนนี่ก็มาจากร้านเดียวกันนะครับ
ร้านเดียวกันนะครับ
ต้องโฆษณาร้านได้ไหมครับเนี่ย
ตัวนี้ อ๋อแล้วแต่เลยพูดได้เลยครับพี่
ก็ไม่ผมไม่มีส่วนที่เสียอะไรร้านเขาครับ 320นะฮะ
ครับผม อ๋อ 320
อยู่ที่วงเวียนใหญ่นะครับ
แปลว่าไปจบที่320ทุกอย่างเลยป่ะครับ
ทุกอย่างซื้อมาแต่ว่าเราจะต้องมาแปลง
ครับผม
นะฮะกาดไอตัวชิวตัวนี้ไอตัว
กัดแฮนด์
กาดแทนเนี่ยมันต้องแปลง
ครับ
บางส่วนตรงนี้ฮะน็อต
แปลงบางส่วนตรงนี้อ๋อ
ใช่ฮะแปลงบางส่วนนะครับ
โอเคแปลว่าไอ้ตรงปลายแฮนด์เดิมถ้าเกิดเราถอดตุ้มปลายแฮนด์ออกอันนี้คือตัว
มันนะ
ปลายแฮนด์ที่มากับชุดกัดแฮนด์ด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับมันเป็นไงมามาโอเคครับ
อ๋ออันนี้คือมาของเขาเองแต่ว่าน็อตของเขาก็ใส่ได้เลยหรือว่าต้องไปแปลงข้างในครับผม
ต้องแปลงฮะต้องแปลงข้างในนิดนึงฮะต้องแปลงฮะใช่แปลงนิดนึงครับ
แปลงข้างในโอเคซึ่งอันนี้ 320เขาก็จบให้
ไม่จบฮะเราต้องมาร้านเราเองร้านเราอยู่แถว
อ๋อไปหาร้านกึ่ง ครับ
แม่ฮะเป็นร้านมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อยู่แถวเชื้อเพลิง
เชื้อเพลิงบอกชื่อได้เลยพี่เผื่อแบบใครสนใจอยากดัดแปลง
ครับผม ไม่มีชื่อนะแต่เป็นร้านบิ๊กไบค์คนแถวนั้นรู้จัก
อ๋อไม่มีชื่อนะครับ อ๋อแถวถนนเชื้อเพลิง
นะครับเนี่ยจะมีตัวการ์ดแฮนด์นะครับ
ครับ
ที่เขาติดตั้งให้แล้วก็
มีนี่ครับ
ตัวนี้ฮะ
ตัว rack
ตัว rack นะครับ rack นี่ก็ต้องแปลงนะ
ติดกล่องใบนี้อันนี้กล่องนี้ได้มาจากที่ไหนครับ
กล่องนี้กล่องฮีโร่ฮะ
ครับ
ไม่แพงนะธรรมดา
ครับ
6-7 พัน
ประมาณ60
ผมไม่แนะนำว่าถ้าใส่ถังใหญ่เนี่ย
ครับ
ผมว่ามันใหญ่ไป
ใหญ่ไปอ๋อโอเค
ผมจะลองแล้วถังปี๊บเป็นปี๊บผมว่ามันใหญ่
ครับ ใบนี้กี่ลิตรครับ
น่าจะ
จำได้ไหมครับ
20 กว่าลิตรนะ 20 นะครับ
ประมาณ20กว่าลิตรนะถ้าเกิดเป็นเพราะปกติ ปิ๊บคู่มันจะมีไซส์31 38อันนี้ใส่ 20 ลิตรกำลังดูแบบไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป
อันนี้ 20 26 ลิตร ครับ ครับผม
นะครับ
นะครับเป็นถุงกันน้ำนะครับ
เห็นด้านหลังแล้วก็ถุงกันน้ำแต่ที่
ฮะ แล้วก็ตัวนี้ไอ้ rack ตัวนี้เป็น rack ของเวฟนะฮะเวฟ110
ครับ rack ท้ายใช่ไหมครับ
เวฟนะ Honda Wave นะครับ
อ๋อของ Honda Wave อันนี้คือรูน็อตตรงกันเลยไหมตรงเลยนะครับกับเวฟใครอยากจะแต่งติด
ตรงเลยฮะตรงเป๊ะเลยฮะ
rack หลังเวฟราคาเท่าไหร่ครับจำราคาได้ไหมครับ
เวฟเลยครับ ประมาณนัก600-700 บาทครับ
700เองด้วยโอ้ยถู
600-700 ของถูกด้วยครับ
กนะครับ
แต่ว่าถ้าเป็น rack ตัวนี้เป็น Universal
อันไหนนะครับ
rack นี้ Universal มีอยู่แล้วพวกนี้ฮีโร่
อ๋อโอเค
ได้อยู่แล้วแต่ว่าต้องซื้อตัวนี้ก่อน
rack โอเคต้องมี rack หลังก่อนแล้วเราค่อยใส่ซื้อ rack ข้าง
ถูกมากครับเพื่อนๆใส่ได้เลยเวฟนะครับไปได้เลยฮะ
ครับโอ้โหนี่ให้เห็นมุมนะครับให้เห็นรอบๆเลยครับ
รูเดียวกันครับ ครับ แล้วก็มีตัวสปอตไลท์นี่ก็
อันนี้คือใส่ปิ๊บคู่
320M นะครับ
แนว touring จัดเต็มจริง
นี่นะ
แล้วก็มีเพิ่มไฟสปอตไลท์
สปอตไลท์ นะครับอันนี้ชุดละ 3,000 กว่าบาท
สปอตไลท์ 3,000 ราคาสูงเหมือนกันซึ่งเดินสายไฟมานะครับก็
นะครับ ครับ
นี่ช่างเขาเดินสายไฟจากด้านล่างเข้าไปจ้ำกับแบตใต้เบาะ
ครับ แบตเลยครับตรงแบตนะครับเพราะว่า
นะครับ
NF แนะนำใช่ไหมครับเฟรม F แนะนำมาว่าอย่าไปต่อที่อื่น
ครับ ครับผม
ใส่แบตเลย
จ้ำจากแบตแล้วก็นี่ครับมีสวิตช์ไฟนี่
ครับก็ขึ้นนี่ได้เลยไปแบตนี่เลยฮะ
เดี๋ยวลอง บิดกุญแจลองเปิดอ๋อ
ไม่ต้องฮะเพราะมันสายต่อตรงแบตเลยฮะ
อันนี้ต่อตรงแบตนะครับนี่ครับพอกดสวิตช์
เพราะว่าเขาไม่กล้าไประบบสายไฟ
โอเค แต่ย้ำนิดนึงว่าเวลาต่อไฟสปอตไลท์แบบนี้เราจะ กดหน้าเลน กดหน้าเลนให้แบบต่ำๆนะครับจะไม่ได้แบบแหงนขึ้นสูง
ครับ
นะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไป แยงตารถที่สวนมา
ไปตารถโอเคฮะ
นะครับ
โอเคฮะ
อันนี้คือสวิตช์
ไม่ถ้าไม่จำเป็นไม่เปิดครับ
ไม่จำเป็นไม่เปิดโอเคเปิดเฉพาะช่วงที่
นะครับ นะครับ
มืดๆนะครับ
เอ๊ะก็มีตัวเล็กๆน้อยๆ accessory ตัว
อันนี้ ครับ
ชาร์จแบต
อ๋อ
นะครับมือถือ
ต่อ USB นะครับ
ครับมีแก้วน้ำโทรศัพท์
ชาร์จมาวางแก้วน้ำได้วางโทรศัพท์ได้นะครับ
นะครับ ครับผมนี่ครับ
โอ้นี่
นะก็โอเคนะครับพวกเรา Bajaj
ครับ
แต่งได้นะครับรถคันนี้
โอเคก็เป็นรุ่นหนึ่งหลายคนก็อยากซื้อไปแต่งเนี่ยอันนี้พี่เด่นก็จัดเต็มเลยนะครับอันนี้
ครับผม
หมดงบไปเท่าไหร่อันนี้เปิดเผยตัวเลขทางบ้านทราบได้ไหมครับ
อ๋อโอ้โห ผมว่าเสื้อนี่ก็ไปใหญ่แล้วนะ
อ๋อแน่นอน
มีเสื้อมีกางเกง
ครับ
รถตัว 115,000 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็รวมชุดรวมอ c เซสซอรี่ก็ประมาณ 5-6 หมื่นบาทครับ
5-6 หมื่น
ก็เกือบแล้วครับ
อันนี้หมายถึง5-6 หมื่นคืออ c เซสซอรี่ของคนขี่
รวมหมดแล้วหมดครบหมดแล้วครับหมวกด้วย
หมวกด้วยเสื้อกาด
ด้วยเสื้อกาดด้วยแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งนะครับ
กางเกง โอ้โหแล้วเดิมเดิมพี่เด่น
คุ้มฮะคุ้ม
เคยขี่รุ่นไหนมาก่อนไหมครับ
ผมบอกว่าความขับตัวเล็กๆไงฮะ
ครับ
รถบิ๊กไบค์ที่ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกด้วย
แล้วก็ ชอบมากเลย
ครับ
นะฮะชอบมากเลยแล้วก็ จะเป็นแฟนที่นี่พันธุ์แท้ด้วย
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ
นะครับ
ขี่อันนี้บอก feeling การขี่ปกติใช้งานในเมืองด้วยไหมครับ
อะไรนะครับไม่ใช่ครับ
ใช้ ไม่ได้ใช้เลย
ออกทริปอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อใช้สำหรับขี่ท่องเที่ยวอย่างเดียว
อย่างเดียวไม่ทำอย่างอื่นนะเอาทริป
วิ่งไป300กว่าโลครับแล้วก็เดี๋ยวทริปนี้น่าจะไปกลับน่าจะมีเกือบ2,000โลนะครับ
ขากลับขึ้นไปรษณีย์ครับ
ขากลับอ๋อขึ้นไปตอนนี้กลับ
คงจะไม่ไหวฮะ
อ๋อขี่กลับไม่ไหวนะฮะอ๋อ
แต่พวก เราควดพวก BM คงไม่ตามไม่ทันนะเพราะว่าเขาไปกลับแล้วก็แข็งแรงกว่าเรา
อืม ครับก็คือไปกลุ่ม touring อันนั้นเนี่ย
ไปครั้งนี้กะจะไปโชว์
ครับ
Bajaj ให้เขาดูว่าเนี่ยรถเราก็รถมีรถอินเดีย แล้วจริง
ครับให้ดูประสิทธิภาพของรถนะครับ
ทริปแรกผมไปนครนายก
ครับผม
ไปจอดที่ปั๊มปตท.
ครับ
คนก็มาดูรถอะไร เขานึกว่ารถจีนผมไม่ใช่ Bajaj
ครับแล้ว
งง
ส่วนตัวเคยขี่รถจีนไหมครับ
ไม่เคยแต่ผมไม่ชอบมันอยู่แล้วล่ะ
ยังไม่เคยอ๋อครับ
ราคา 300,000 ผมยังไม่ซื้อเลย
อ๋อครับ
นะไม่ได้ดูถูกนะ
ครับ
มันไม่ซื้อรถก๊อปอย่างนั้นอันนี้ไม่ได้ก๊อปนี่ครับ
อ๋อ อ๋อครับ อันนี้เดิมๆจากอินเดียเลยครับผม
นะ ครับ
แหมรถเครื่องยนต์ก็
KDM เนี่ยคล้ายๆใช่ไหม
เครื่องเรียกว่าเครื่องเดียวกับ
คล้ายๆ
KTM ครับผมเทคโนโลยีเดียวกันแต่ว่าจะมีเพิ่มคือหัวเทียนเพิ่มขึ้นมา3หัว
ครับ บล็อกเดียวกันนะ อ๋อครับ
ที่ต่างจาก KTM นะครับโหแล้ววันนี้มาที่ศูนย์ service มา ถ่ายน้ำมันเครื่องใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ก็
เสียค่าน้ำมันเครื่องไปเท่าไหร่ครับผม
ไม่เสียครับฟรีครับ
อ๋อฟรีเลยนะครับผมอันนี้คือโปรโมชั่นของ
<laughs> ฟรีครับ
Bajaj ที่
อุตส่าห์ไปกดเงินมาเลยแล้วก็
ให้ทุกรุ่น
ถามเลยครับว่าไม่ต้องเสียครับฟรีครับโอ้โหดี
อ๋อกดหนุนแล้วด้วย
สุดยอดมาก
โอ้โหนี่ครับ
นะ สุดยอดมาก
อันนี้ก็ feedback จากผู้ใช้จริงขี่เวลาขับขี่เบรก feeling เบรกเป็นยังไงบ้างครับพี่
โอ้ใช้ได้ครับที่เขาเพราะว่าคนผมไม่รู้นะถ้าเป็นมืออาชีพเขาอาจจะ
ครับ
มี feeling ที่แตกต่างไงนะแต่ผมไม่รู้ฮะ
ครับ ครับ
นุ่มนวลผมรู้สึกผมนุ่มนวลนะ
นุ่มนวลหรือเอาอยู่นะครับยัง
เอาอยู่ฮะเพราะว่าผมว่าเครื่องมันกำลังดีนะสำหรับผม
ครับ
แล้วดูเท้าเนี่ยฮะสำหรับคน171
171นะครับให้เห็น
นะ171 เซนเห็นไหมฮะ
ครับ
ขาเนี่ยมันเอาอยู่
ค่อมใบขาเหยียบพื้นได้มีคำถาม rack หลังซื้อจากไหนก็ซื้อจากร้านขาย rack ของมอไซค์เล็กใช่ไหมครับ
ครับ
rack ท้ายของเวฟ
เวฟ
เลยนะครับ 700-800 ด้วยโอ้โหราคาดีมาก
โอ้ 700 800 ได้เลยได้ดีมากครับนะครับ
นะครับ โอ้โหสุดยอดครับก็พี่เด่นออกรถไปเมื่อวันนี้เท่าไหร่นะครับ
ดำ
กลางมกรา
เดือนหนึ่งแล้วนะครับประมาณ 1เดือนแล้วครับ
เดือนหนึ่งอ๋อนี่ก็ไปวันนี้20มกราออกรถไปเดือนหนึ่งวิ่งไปประมาณ300กว่าโลวันนี้เอารถมา
1เดือนแล้วครับ
service ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีแล้วก็เตรียมตัวไปทริป7วันเลยนะครับโอ้
ครับ
โหสุดยอดมากครับพี่รถสวยจริงๆโอเคก็ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับ รถ Bajaj ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับแต่ถ้าเกิด
หรือเข้าไปในไลน์
ครับผม
Bajaj ก็ได้นะครับ
เข้ามาทักไลน์ทักเข้าหาเซลล์ก็ได้ครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้
<laughs> นะครับ ครับ
นะครับจะได้แนะนำ
เดี๋ยวผมยืนยันผมไม่ใช่นามานะครับ
ครับไม่ได้หน้าม้าด้วยโอเคครับนี่มีลูกค้าจริงๆนะครับหลายคนชอบถามหาว่ารีวิวรถเป็นไงแล้ว300โลอันนี้เติมน้ำมันไปกี่ถังแล้วพี่
ผม ของจริงนะฮะ โอ้ไม่เดี๋ยวจะลองเพราะว่าผมเติมทีละ พอหยุดทีก็เติมที
หยุดตีโอเคก็คือ
น่าจะ 300 บาทเองไหมฮะ
จอดแวะ300นะครับ
300ไปนครนายกไปกลับ อะ300ไม่ถึง3ประมาณนั้นนะฮะ
ไปกลับไม่ถึง 300หรอกเพราะน้ำมันเหลือคาถังด้วยเพราะว่ามีอันนี้เดี๋ยวพี่เด่นขี่ไปทริปลองสังเกตได้เพราะว่ามีรีวิวท่านหนึ่งเขาเอาไปรีวิวคือขี่จนเกลี้ยงถังวิ่งได้280โลครับ
ใช่ฮะ
วิ่งได้280โลก็
ก็เดี๋ยวจะลองดูแล้วเดี๋ยวผมจะเติมใส่นี่กันไปหน่อยด้วย
ครับ นี่มีแกลลอนด้วยอันนี้ก็ประมาณ
3 ลิตรนะฮะอันนี้ติดไว้เท่ๆเฉยๆไม่มีอะไรฮะ
แกลลอนนิด อ๋อเท่ๆยังไม่ได้เติมน้ำมันไว้ด้วยนะครับโอเค
ไม่มีน้ำมันนะเดี๋ยวจะลุก
อ๋อครับ แหมเอาเลยครับก็ไงก็อวยพรพี่เด่นเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณมากขอบคุณที่มาบริการครับ
<laughs> นะครับ โอ้ยขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยว
กับ Bajaj ลาดพร้าวนะครับผม เนิร์ด
สวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับใครที่ติดตามเดี๋ยวถ้าเกิดมีลูกค้าคนไหนแต่งสวยๆเดี๋ยวเรามารีวิวกันอย่างนี้ให้ดูอีกนะครับผม
อ๋อขอบคุณมากครับ เอาไว้เลย ยินดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยว